จากที่ติดไว้คราวก่อนนู้นครับเรื่อง e-bike วันนี้จะมาคุยสนุกๆให้ฟังกันว่า e-bike มันสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ สวัสดีครับ ก็จากคันที่อ่า นี่ครับที่ได้ลอง e-bike คราวก่อนนู้นนะครับ ก็จะมาขยายความนิดนึงว่า e-bike สรุปแล้วมันคืออะไร แล้วก็ บ้านเราจะเกิดไหมติดปัญหาอะไรบ้างอันนี้เท่าข้อมูลที่ผมรับทราบมาทั้งหมดนะครับถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมพิมพ์ไว้ใต้คลิปได้ครับจะไว้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆที่กำลังศึกษาหรือกำลังสนใจไว้เป็นข้อมูลต่อยอดกันนะครับ เพราะว่าข้อมูลในเมืองไทยน้อยมากนะครับอ่ะครับเริ่มต้นที่ e-bike เนี่ยหลายคนเข้าใจว่าเป็นคำว่ารถไฟฟ้าถูกต้องครับ แต่ว่ามันจะต่างนิดนึงครับ ผมจะขอแยกระหว่าง e-bike แบบแปลงหรือ e-bike แบบยุคแรกที่แบบว่ามีมีเขาเรียกอะไรมีมอเตอร์ดุมหน้าหลัง แล้วก็มีมอเตอร์กลางที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปตัวรถหรือบางยี่ห้อก็ใส่มาเลย แต่ว่ามันจะมีระบบบิดคันเร่ง คือต่อแบตชาร์จแบตบิดคันเร่งได้เลยไม่ต้องปั่น อันนี้มันก็ถ้ามองเป็นคร่าวๆเป็นรถไฟฟ้ามันก็มันก็ได้ครับเป็น e-bike แต่มันไม่ใช่ e-bike ในคอนเซปต์ ที่เป็น e-bike อ่าอุปกรณ์กีฬานะครับพวกนี้ขอไม่นับ e-bike จีน e-bike ชุดมอเตอร์แต่งที่บิดคันเร่งได้ มันมันเป็นเหมือนมอไซค์กันนะมันก็ไม่มันก็ไม่ต่างอะไรกับมอไซค์ครับมอไซค์ก็บิดคันเร่งได้เหมือนกัน พอเป็นจักรยานไฟฟ้าพอติดมอเตอร์ไปก็เหมือนรถมอไซค์ไฟฟ้าที่บิดคันเร่ง ซึ่งผมก็เลยไม่พูดถึงขอตัดทิ้งและขอยังไม่นับรวมว่าเป็น e-bike แท้ๆครับใน ในแง่มุมของเราคือเราเราอาจจะคุยถึง e-bike แท้ๆที่สร้างมาเพื่อคนจักรยาน และสร้างมาให้เป็นจักรยานจริงไม่ใช่มอไซค์นะครับ หลักการมันคือครับเบื้องต้นเนี่ยหลักการคิดก็คือ e-bike แท้ๆเนี่ยเขาต้องการให้เราต้องปั่นอยู่ครับ พอเราปั่น มอเตอร์ถึงจะเสริมแรงให้เรา ถ้าเราฟรีขามอเตอร์จะไม่เสริมแรง และความเร็วที่มอเตอร์เสริมแรงเขาจะควบคุมเป็นกฎหมายทั่วโลกครับ อยู่ที่ถ้าทางฝั่งยุโรปเขาจะคัด คัดอ่าคัดการช่วยเหลือ คือมอเตอร์จะไม่ช่วยเราเมื่อเราขี่ถึง ยี่สิบห้า พอเลย ยี่สิบห้า แล้วมอเตอร์จะตัดการช่วยเหลือครับ จะปล่อยไหลปล่อยไหลมอเตอร์จะไม่ช่วยเสริมแรงเราแล้ว แต่ถ้าเป็นฝั่งอเมริกา ความเร็วมันมันยี่สิบแปด ซึ่งมันก็คือประมาณยี่สิบไมล์ก็คือประมาณ ยี่สิบห้า บวกลบนิดหน่อยครับ ประมาณไม่ไม่สูสีไม่สูสีกันประมาณนี้ครับ อยู่ที่ว่าใครใช้หน่วยอะไรเป็นไมล์หรือเป็นกิโล ก็ประมาณตีว่าประมาณ ยี่สิบห้า กิโล หลังจากนี้มอเตอร์จะไม่ช่วยในการเสริมแรงให้เรานะครับ ดังนั้นทั่วไปเนี่ย e-bike เนี่ย อย่างที่บอกคอนเซ็ปต์ก็คือเราต้องปั่น เพราะเหนื่อยไหมก็ยังต้องเหนื่อยอยู่ แต่ว่าพอมีมอเตอร์มาเสริมแรงเราเหนื่อยน้อยลงครับ e-bike เนี่ยมันจะมี มอเตอร์หลาย ๆ ยี่ห้อเลยครับ ซึ่งตอนเนี้ยส่วนหนึ่งมาตรฐานมันยังไม่นิ่งครับ แต่ละยี่ห้อแยกกันวิจัยแยกออกแบบระบบยังไม่เหมือนกันครับ เมาส์ในการใส่มอเตอร์กับเฟรมยังไม่เหมือนกันดังนั้น ถ้าเฟรมตัวไหนออกแบบมาใช้กับมอเตอร์อะไรก็ต้องใช้มอเตอร์อันนั้น คือไม่สามารถสวิตช์เหมือนอะไรจักรยานได้ว่าเราเฟรมตัวนี้เราอยากเปลี่ยนมอเตอร์ตัวนี้อะไรเงี้ยเราทำไม่ได้นะครับ หลักๆก็คือตอนเนี้ยเฟรมตัวไหนยังต้องใช้มอเตอร์ตัวนั้น และ การเสริมแรงทุกยี่ห้อโหมด Eco หรือโหมดเริ่มต้นโหมดประหยัดเนี่ย จะเสริมแรงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเริ่มต้นใกล้เคียงนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเราปั่นออกแรงเท่านี้แรงบิดเท่านี้มอเตอร์จะเสริมแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในในหลายยี่ห้อในบางยี่ห้อจะมีโหมดอ่านอกจาก Eco จะมีสามโหมดก็จะมี Eco มีโหมด Urban มีโหมด Boost หรือบางคนเรียกโหมด Turbo อะไรเงี้ยก็แล้วแต่เขาแบ่งย่อยเป็นสามโหมดสี่โหมดห้าโหมดอันนี้แล้วแต่ยี่ห้อจะแบ่งย่อยแล้วแต่เขาจัดฟังก์ชันมาให้เรานะครับ แต่สุดท้ายแล้วโหมดแรงสุดแรงสุดก็คือเสริมแรงมากสุดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกยี่ห้อบวกลบนิดหน่อยครับก็คือนั้นโหมดแรงสุดโหมดอ่าช่วยเหลือน้อยสุดก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเสริมแรงถามว่าที่โหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกับแบตที่เขาใช้กันตอนนี้จำวัตต์ไม่ได้แต่ว่าถ้าพี่คิดเป็นกิโลแล้วถ้าใช้โหมด Eco เนี่ย เราชาร์จเต็มเราไปขี่ใน track มีขึ้นมีลงก็ได้ แปดสิบถึงร้อยโลอยู่ครับก็คือสำหรับโหมด Eco นะครับล้วนๆแต่ถ้าใช้ boost ล้วนๆเสริมแรงเรา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่สิบ กิโลครับแบตหมดนี่คือการใช้งานครับต่อด้วย มอเตอร์ตอนนี้ที่ผมคิดออกรายใหญ่ๆของโลกก็มาเล่นกันหมดครับมีทั้งอ่า เดี๋ยวดูโพยแป๊บนึง มอเตอร์ชิมาโน่แน่นอนไม่พลาดครับมอเตอร์ยามาฮ่าอ่ามอเตอร์ Bosch เยอรมันแล้วก็มอเตอร์ Brose B R O S E อ่ะ Brose แล้วก็มีบางยี่ห้อเป็นมอเตอร์ของตัวเอง อย่างเช่น Specialized อย่างเช่น Haibike มอเตอร์ Haibike ชื่ออะไร Flyon อะไรเงี้ยครับก็คือ หกเจ็ด ยี่ห้อประมาณนี้ ซึ่งบางยี่ห้อก็มองว่าออกแบบมอเตอร์ตัวเองกับเฟรมตัวเองดีกว่าเพื่อให้ออกแบบดีที่สุดบางยี่ห้อก็บอกมองว่า ออกแบบแต่เฟรมเอามอเตอร์ Shimano มอเตอร์ Bosch มอเตอร์ Brose มาใส่ดีกว่าและอันนี้แล้วแต่มุมมองแล้วแต่การใช้งานของแบรนด์นั้นๆครับว่าเขาต้องการเลือกเดินทางไหนนะครับแน่นอนมอเตอร์มีหลายยี่ห้อให้เลือกทุกยี่ห้อก็จะเป็นขับกลางหมดเลยแต่ขับกลางแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันในสุดท้ายแล้วเนี่ยระบบไม่ว่าจะออกแบบไงสุดท้ายแล้วก็หลักการอยู่ในหลักการเดียวกันคือเสริมแรงปั่นเราเราต้องเริ่มปั่นก่อนถึงจะล้อหมุนถ้าเราไม่ปั่นล้อไม่หมุนนะครับ ทีนี้มาดูราคาในยุโรปผมดูแล้วถ้าเป็นรถอลูเนี่ย e-bike ในยุโรปในอเมริกา ราคาก็แพงกว่ารถ Trail or Mountain สักพันกว่าเหรียญในหลักอะไรเท่ากันแสดงว่าถ้าสมมติรถ Trail Mountain สามพัน เหรียญถ้าเป็น e-bike ก็จะอะไรใกล้เคียงก็จะเป็นสัก สี่พัน เหรียญก็แต่คิดเงินไทยก็แพงกว่าสัก สามสี่หมื่น แต่มาพอมาเป็นบ้านเราเนี่ยรถรถแบบเดียวกันอะไรเท่ากันยี่ห้อเดียวกันถ้าเดิมสมมติว่าราคาตั้งอยู่ที่แสนห้าพอเป็น e-bike ในเกรดอะไรประมาณนี้ครับทะลุเป็น สองแสนแปดหมื่น เลยนี่ผมได้คุยกับหลายๆคนหลายๆท่านแล้วก็ค้นข้อมูลเพิ่มเติม กลายว่าพอดีว่า e-bike มันเป็นเรื่องใหม่ในบ้านเราครับมันมันพอเป็นรถจักรยานมีมอเตอร์มันจะโดนมองเป็น rate ภาษีที่เป็นเหมือนรถไฟฟ้าที่เป็นเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ไป ภาษีก็เลยจะกระโดดครับเบ็ดเสร็จ ก็เลยกระโดดเป็นแสนก็ประมาณนี้ครับซึ่งคงต้องใช้เวลาอีกสักสักพักใหญ่ที่ที่จะหน่วยราชการหรือเขาจะจัดรูปแบบของ e-bike แท้ๆเนี่ย ให้อยู่ใน ในรูปแบบที่เป็นอุปกรณ์กีฬาหรือเป็นจักรยานจริงๆครับว่าว่าจริงๆมันคือจักรยานนะมันปั่นได้เร็วสุดยี่สิบห้าเกินนี้มันมอเตอร์ไม่ได้ช่วยมันไม่มีโหมดบิดคันเร่งมันคือจักรยานต้องปั่นอะไรประมาณนี้ฮะนี่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเราจะได้ใช้รถ e-bike แท้ๆที่ราคาจับต้องได้ไหมแล้วก็อีกอย่างที่ ที่หลายคนยังยังยังกลัวอย่างผมผมยังยังแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบวิธีคิดตรงนี้เหมือนว่าแต่ละยี่ห้อแต่ละแบบเขาแยกกันแยกกันออกแบบก็เหมือนจักรยานยุคแรกๆครับ component คือชุดมอเตอร์ชุดแบตเขาแยกกันออกแบบหมดเลยแต่ยี่ห้อใช้รวมไม่ได้ต้องเป็นยี่ห้อใครยี่ห้อมันนะฮะคืออยากให้จุดหนึ่งเหมือนเหมือนอะไรจักรยานครับออกแบบเฟรมมาเป็นมาตรฐานเราสามารถเอามอเตอร์ไอ้เมาส์มาตรฐานเราสามารถเอามอเตอร์ยี่ห้ออะไรมาใส่ก็ได้เราไว้แบบไว้แต่งรถได้แล้วตัวแบตเราสามารถอาจจะเป็นเมาส์หรือเป็นช่องเก็บมาตรฐานเราสามารถเอาแบตอะไรมาใส่ก็ได้หรือแบต สร้างให้เป็นมาตรฐานเดียว แต่เราจะเลือกยี่ห้อแบต ซ็อกเก็ตแบบไหนมาใส่คือตัวแบตมาใส่ก็ได้อะไรเงี้ยอยากให้เป็นแบบนี้ครับเรื่องมอเตอร์เรื่องแบตแต่ว่า ก็คงต้องรอดูต่อไปว่าเป็นไงเพราะตอนนี้แต่ละค่ายเนี่ยพัฒนากันฉีกทิศทางมันค่อนข้างจะไม่เหมือนกันเลยครับการดอนดีไซน์กันเลยบางค่ายก็ดีไซน์ได้มอเตอร์กับแบตได้เล็กมากรวมน้ำหนักรวม แปดโลที่เพิ่มขึ้นจากระบบระบบธรรมดาซึ่งถือว่าเบามากครับปกติจะเพิ่มสิบกว่าโล อะไรแบบนี้อันนี้คร่าวๆสำหรับ e-bike ครับแต่ว่าก็ต่อมาความสนุกของ e-bike ในเมื่อมันปั่นแล้วมันเสริมแรงเราแล้วเราสนุกไหนความสนุกของ e-bike ก็คือ มันสามารถไปในเส้นทางที่รถรถจักรยานทั่วไปเป็นไปได้ยากหรือแทบเป็นไปไม่ได้หรือต้องสายแข็งแข็งแรงมากๆเนี่ยขึ้นได้เช่นเขาบางเขาที่ยาวและชันถ้าเป็น e-bike เราสามารถปั่นขึ้นเพื่อไปไหลลงได้ขาไหลลงมันก็เราฟรีขาลงอยู่แล้วเราไม่ใช้มอเตอร์ช่วยแล้วมอเตอร์มันไม่ช่วยเราอยู่แล้วใช่ไหม แต่เราสามารถขึ้นในเขาที่แบบไม่ได้มีทางรถส่ง หรือถ้าปั่นเองเนี่ยสมมติว่าบางเขาบางลูกเราถ้าปั่นขึ้นไปอาจใช้เวลาสามชั่วโมงถ้าเราใช้ e-bike อาจจะเหลือแค่ชั่วโมงเดียว หรือบางเส้นทางที่มันชันมากๆที่แบบรถธรรมดาเนี่ยเรายืนโยกเต็มที่ก็ไปได้สักสาม สามสิบ สี่สิบเมตร แต่ทางมันยาวเป็น สี่ห้าร้อย เมตรถ้าเป็น e-bike เราสามารถปั่นสวนขึ้นไปได้เลยครับ มันก็เป็นความสนุกอีกแบบหนึ่ง ที่มีมอเตอร์มาช่วยหรืออีกมุมมองนึงคือเราปั่นเล่นกันใน track ใน trail แล้วถ้าเราเป็นผู้ชายผู้ชายเรามีรถจักรยานธรรมดาขี่แล้วมี e-bike ให้แฟนหรือให้เพื่อนที่เป็นปั่นไม่บ่อยเป็นขาอ่อนมาปั่นร่วมด้วยกันเขาก็สนุกเขาจะสนุกกับเราด้วยเพราะว่าเราแข็งแรงเราปั่นได้อยู่แล้วส่วนเพื่อนๆหรืออ่าแฟนเราที่ขาอ่อน เขาปั่นรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ก็ใช้ e-bike ช่วยในการที่จะมาขี่ ให้ความเร็วได้พอๆกับเรา สามารถไปด้วยกันได้ทั้งกลุ่มขาแข็งขาอ่อนอะไรประมาณนี้ครับความสนุกมันก็อยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าราคามันก็ยังต้องรอดูต่อไปครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้สำหรับ e-bike นะครับหวังว่าวันหนึ่งคงจะเกิดให้เป็นตัวเลือกในบ้านเราในราคาที่จับต้องได้แล้วก็ในมาตรฐานที่หลากหลายที่เราสามารถย้ายอะไรย้ายมอเตอร์กันได้ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ